วันนี้นะครับผมก็ได้เชิญ หน่วยงานต่างๆประมาณ 23 หน่วยงานครับมาประชุมเพื่อบูรณาการโครงการ บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้สังคมไทยปลอดบุหรี่ไฟฟ้านะครับ โดยเราได้มีการประชุมหารือกันนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาใน เรื่องการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าในเยาวชนนะครับ เพราะทุกวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยระบาดหนัก ในโรงเรียนในสถานศึกษา ในเยาวชนซึ่งเป็นพิษภัยที่ร้ายแรงนะครับ ต่อสมองของเด็กของเยาวชน หากไม่มีการดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง นะครับ ก็จะในอนาคตก็จะเป็นการ ลำบากเพราะภัยนี้เป็นภัยเงียบ และเข้าสู่ในสังคมไทยในเยาวชนในโรงเรียนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ต้องการแก้ไขปัญหาภัยทางสังคม ผมได้รับมอบหมายจากคณะท่านนายกรัฐมนตรีให้มาดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ซึ่งจากการประชุมเนี่ยเราได้มีการสรุปประเด็นนะครับ ในการแก้ไขปัญหาอยู่ หลายประการที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นการตัดวงจรและแก้ไขปัญหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ให้มีประสิทธิภาพนะครับ หนึ่ง เราจะให้ความรู้นะครับในหลายหน่วยงานก็ รับปากแล้วว่าจะไป ส่งเสริมให้ความรู้แก่เยาวชนผู้ปกครองและสังคม จะมีการประชาสัมพันธ์สื่อสารทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับ ภาคประชาสังคมก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องของการปราบปรามก็ยังต้องทำต่อไป นะครับยังต้องทำต่อไปหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปคบ นะครับ สำนักตำรวจปราบปรามเกี่ยวกับเรื่อง อาชญากรรมต่างๆ DSI กระทรวงดีนะครับ ก็ช่วยกันบูรณาการเพื่อปราบปรามซึ่งที่ผ่านมา ก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับสามารถที่จะปราบปราม แล้วก็ยึดสินค้าที่ผิดกฎหมายบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้มาได้เป็นจำนวนมากสามารถนำคดีขึ้นสู่ศาล ฟ้องผู้กระทำความผิดเหล่านี้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ มีเครือข่ายกว้างขวาง สินค้าบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยมากมาย ผมเห็นว่าการแก้ไขปัญหาในอนาคตจำเป็นต้องใช้ยาแรงครับ ต้องเด็ดขาด ดังนั้นในที่ประชุมก็มีความเห็นตรงกันว่า เราควรที่จะเสนอ เราจะเสนอนะครับให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นมูลฐานความผิดฐานฟอกเงิน เพื่อทางเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการได้อย่างเด็ดขาด